ไปทะเลาะกับคุณกันจอมพลังแล้วก็ไปโพสต์บอกว่ารูปนี้คือเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงเกษตรขนาดเป็นสสยังไม่เคยได้ใช้นะครับเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงเกษตรแล้วมึงจะใช้ทำห่าอะไรล่ะมึงไม่ได้ไปช่วยใครอ่ะ มึงจะใช้ทำห่าอะไรฮอเกษตรอ่ะมึงจะใช้ไปผลอะไรผลข้าวหรือไงตัวมึงเองไม่เคยใช้มึงก็ต้องสำเนียกตัวเองว่ามึงไม่ได้ช่วยอะไรประเทศชาติมึงจะไปช่วยอะไรเขาอ่ะถ้ามึงจะไปช่วยมึงก็ไปขออนุญาตเขาใช้ได้เวรผมเองเนี่ยไม่ได้ทำบุญถึงขนาดคุณกันจอมพลังเพราะผมก็ทำตามศักยภาพของผมผมไปชายแดนนะฮะเมืองนครเอ่อนครวัดอะไรวะเออไปชายแดนสุรินทร์ไปชายแดนไปชายแดนบุรีรัมย์นะฮะก็มีพี่ทหารมาขับรถให้ขับรถพาเข้าไปยังพื้นที่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเอาของอะไรต่างๆไปให้เขาไปบริจาคไปช่วยเหลือไปสนับสนุนนะฮะมันแปลกตรงไหนอ่ะกูก็ไม่ใช่สสนะฮะกูก็ไม่ใช่นักการเมืองแต่นี่คือน้ำใจนี่คือการผลักดันนี่คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไอเวรนะฮะทีหมออ๋องมึงไปดูงบมึงไปดูงานต่างประเทศทีพวกมึงสสไปดูงานต่างประเทศที่โปลงโปแลนด์นู่นนี่นั่นต่างๆไปดูงานที่เยอรมันมึงได้ส้นตีนอะไรกลับมาบ้าง นะฮะแหมไปแขวะโอสสยังไม่เคยใช้เลยก็มึงจะไปช่วยใครก็มึงไม่ได้ช่วยใครนะฮะเขาไม่เอาฮอขึ้นไปเพื่อให้มึงไปเพื่อให้มึงไปมองจ้องตารับรู้ความรู้สึกหรอก ถ้ามึงมีของบริจาคเยอะแยะมากมายมึงมีอะไรที่มึงคุณบุ๋มเขาก็มีคนอำนวยความสะดวกให้เข้าไปข้างในอ่ะนะครับเขานำเงินมาบริจาคเขานำสิ่งของมาบริจาคเยอะแยะมากมายเขานำอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ทหารก็อำนวยความสะดวกให้ นะฮะมันเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่มึงทำอะไรน้ำแข็งทำอะไรนะวันๆมึงแหกปากเห่าไปเรื่อยเห่าไปเรื่อยเห่าไปเรื่อยแล้วมึงจะใช้อใช้ไปทำหาอะไรไปซื้อไอติมหรือไง มึงคิดสักนิดนึงนะครับผมนะเวลามึงจะพูดอะไรมึงคิดสักนิดนึงนะฮะเออและอย่างเนี่ยจะมาบอกว่าโอ๊ยไอ้ไอ้กบมโนเดี๋ยวนี้มึงแบกกันจอมกูไม่ได้แบกกูไม่ได้กูไม่ได้เป็น เอฟ ซี กันจอมพลังแล้วกูก็ไม่ได้อะไรกับกันจอมพลังกูเห็นใครทำหน้าที่กูก็ชื่นชมนะฮะส่วนถ้ามึงมีหลักฐานในการที่จะบอกว่าเขาทำธุรกิจสีเทาเขาฟอกเงินเขาอะไรก็เรื่องของมึงมึงก็ไปเอามาไปแฉกันมาไปดำเนินคดีก็เรื่องของมึง นะครับแต่ก็สำเนียกไว้ว่าพรรคมึงเองอ่ะที่ขอรับเงินบริจาคจากประชาชนไปอ่ะมึงไปทำหาอะไรบ้างไอ้พรรคส้มมึงคนตาสว่างแล้วก็รวมรวมตัวกันนะฮะที่บริจาคได้เป็นยี่สิบกว่าล้านเอาเงินไปทำอะไรหมดมึงชี้แจงบ้างไหมนะครับนู่นนะฮะน่าจะลงขวดหมด ปัญญาอ่อนนะครับผมนะฮะดิฉันเป็น เอฟ ซี ตัวยงคุณกันนะคะคุณกันด่ากัมพูชาด่าคุณเซนคนไทยสะใจดิฉันก็เห็นด้วยมากแซ่บมากแต่ไม่เคยเห็นคุณกันออกมานะฮะพิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเลยนะฮะแต่พอคุณกันจะลงสมัครสสเขตบางบอนมึงก็ไปด่ากันว่าไหนบอกว่าไม่เล่นการเมืองก็เขาไม่เล่นการเมืองแล้วมึงจะให้เขาไปด่ารัฐบาลทำหอกอะไรอะนะฮะเขาจะไปด่ารัฐบาลทำหอกอะไรทหารเนี่ย นะครับเขาทำหน้าที่ของเขาเนี่ยบางทีรัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะฮะแม่งไม่เคยปกป้องพระหงทหารอะไรเลยนะครับเอื้อแต่ขมงเขมรอย่างเดียวทหารเขายังไม่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเลยเพราะอะไรเพราะเขาต้องอยู่นะฮะเหนือการเมืองทำภารกิจของเขาทำหน้าที่ของเขา นะครับไอ้นี่ก็แม่งก็ไปเรื่อยแล้วทำไมเขาต้องมาด่ารัฐบาลไม่เข้าใจ นะครับหรือยังไงแล้วมึงก็ไปอ้างบอกว่าโอ้ธรรมนัสนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนี่กูไม่รู้ นะกูไม่รู้ในบริบทมึงต้องแยกกันบริบทการช่วยเหลือ นะฮะกับบริบทการเมืองมันก็ต่างกันนะครับและกบมโนมึงวิพากษ์วิจารณ์ทำไมมึงไม่ใช่นักการเมืองเอาก็กูเป็นประชาชนก็เรื่องของกูมึงเสือกอะไรกูจะวิพากษ์ใครก็เรื่องของกู นะฮะเออกูไม่ได้เหมือนกันจอมพลังกันจอมพลังเขามีหน้าที่ช่วยเขาก็ช่วยไปเขาไม่อยากยุ่งการเมืองแต่กูอยากยุ่งการเมืองแต่กูไม่อยากเล่นการเมืองกูแค่อยากยุ่งการเมืองเฉย นะฮะเออหนักกระบาลใครแล้วไม่ต้องมาสืบนะฮะบางคนไม่ชอบผมนะครับไม่ชอบผมหมั่นไส้นะฮะด่าไม่ได้นะครับนะฮะก็เอาผมไปแขวนแล้วก็ไปบอกว่าไอเด็กคนนี้มันทำงานอะไรนะฮะเออมันทำงานอะไรมานั่งด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นมันทำงานอะไรกูทำงานอะไรก็เรื่องของกู กูเป็นเด็กชงเหล้ากูจะมาพูดการเมืองไม่ได้เหรอ กูเป็นคนขายไอติมอยู่ตามสี่แยกกูจะพูดการเมืองไม่ได้เหรอกูขายกล้วยแขกนะฮะกูจะพูดการเมืองไม่ได้หรือไงนะครับทำไมเหรอมันเป็นอะไรเหรอนะฮะมึงจะดูถูกหรือไงต้องมีอาชีพต้องมึงต้องกำหนดขอบคุณพี่กุ้งนะฮะมึงต้องกำหนดอาชีพอะไรถึงจะพูดเรื่องการเมืองการเมืองได้เพื่ออะไรยังไงนะฮะเออคือที่กูด่าเนี่ย นะฮะมันคือตรรกะ ความเพี้ยนความคิดที่มันอันตรายต่อประเทศชาตินะฮะแล้วกูก็ไม่ได้ด่าอย่างเดียวนะครับคนที่ติดตามไลฟ์กูมาเนี่ยก็จะเข้าใจว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะกูเห็นว่าแต่ละคนที่เสพการเมืองมันเครียดมันเครียดมากๆบางคนมาดูช่องกูเนี่ยหายจากโรคซึมเศร้านะฮะหายจริงเหรอหายจริงครับแล้วไปเป็นคนบ้าแทนนะ มีพี่คนหนึ่งนะฮะดูกบมโนย้อนหลัง นะฮะแล้วก็พิมพ์มานี้นะครับพี่แจ็คเขาก็ส่งมานะพี่แจ็คก็จะเป็นคนคอยดูคอมเมนต์นะให้ผมนะช่วยเหลือในการดูคอมเมนต์นะฮะว่าคอมเมนต์นี้พี่เขาอ่าชื่นชมนะบางทีผมก็ดูไม่ได้ครบทุกคนนะฮะพี่แจ็คเขาจะส่งมานะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมากๆเขาบอกว่าเนี่ยพี่ดูน้องกบมาตลอดเนี่ยลูกพี่ก็ดูนะฮะลูกพี่เป็นเด็กพิเศษนะฮะลูกพี่เป็นเด็กพิเศษชอบน้องกบมากๆเลยนะฮะก็นั่งอ่านประมาณสามรอบกูก็คิดในใจว่ากูจะดีใจหรือไม่ดีใจดี เวลาเขาได้ดูน้องกบเนี่ยเขาจะดีใจทุกครั้งเลยนะฮะกูก็ ดีใจหรือไม่ดีใจดีว่าเป็น <laughs> ก็แสดงว่าแสดงว่าเป็นขวัญใจเด็กพิเศษครับ นะฮะเออนะครับก็พี่ๆทุกคนก็คือคนพิเศษครับ นะฮะเออนะก็ดีดีใจดีไหมวะอ่าดีใจก็ได้ดีใจก็ได้นะฮะดีดีใจก็ได้ นะฮะก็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 ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวก็พี่ๆพี่ๆที่อยู่ในห้องนี้หลายๆคนนะฮะก็ผมบอกแล้วนะครับผมนะฮะว่าคือพอพอฟังจบปุ๊บเนี่ยนะครับคุณจะไม่ใช่คนปกติ นะฮะเออนะครับสวัสดีพี่ส้มด้วยนะครับผมนะฮะเออนะคุณจะไม่ใช่คนปกตินะฮะเออผมบอกแล้วหายจากซึมเศร้านะฮะกลายเป็นบ้าเลยทีนี้ คือผมต้องเตือนพี่ๆเพราะอะไรเพราะเนี่ยแหละครับผมนะผมไม่อยากที่จะทำให้อ่าโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยนะครับที่มีกลุ่มพวกผมไปอยู่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะจะมีคนมาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมไลฟ์เสร็จเนี่ยผมก็ต้องไปนะฮะทานยานะฮะเพื่อที่จะระงับกล่อมประสาทนะฮะเออนะครับผมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วงพี่ๆที่เข้ามาฟังกันนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะฮะเออนะฮะทฤษฎีผมมันอาจจะไม่เหมือนทฤษฎีชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะทฤษฎีผมอาจจะทฤษฎีแปลกๆอะไรมึงไปฟังพระอินทร์อะไรมาต่างๆเนี่ยนะครับมันงงนะฮะระบบเขาเขาวางไว้หมดแล้วนะฮะบางคนก็เอาไปด่าผมนะนะฮะบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่าใครเชื่อไอ้กบก็บ้าแล้วก็ใช่ไงใครเชื่อกูก็บ้าเพราะกูเพราะกูก็บ้ากูก็บอกอยู่ เพราะคนที่เชื่อกูก็ไม่ปกติสักคนน่ะนะครับเพราะเวลาไปไปบอกใครไปเล่าให้ใครฟังก็โดนด่ากลับมาทั้งนั้นนะฮะเพราะคนจะถามว่ามึงรู้ได้ไงไอ้ฟังกบมโนมาแล้วกบมโนมันรู้ได้ไงอ่ะมันฟังพระอินทร์มาเนี่ยโดนด่าเลย บางทีมันเอาผมไปด่านะพี่ขอระบายนิดนึงนะสักประมาณหนึ่งนาทีนะฮะมันเอาผมไปด่าบอกว่าเนี่ยนะครับผมมึงรู้ได้ไงระบบจัดการหมดแล้วไอ้เรื่องพรรคส้มอ่ะพรรคส้มมันมีเป็นสลิ่มนะเป็นสลิ่มที่เอาผมไปด่านะไอ้พรรคส้มอ่ะมันมีที่ปรึกษาเก่งๆตั้งเยอะแยะมากมายมันรู้ว่ามันต้องทำยังไงมันรู้ว่ามันต้องดำเนินการเรื่องแก้กฎหมายยังไงแต่กบมโนบอกว่าไม่ต้องซีเรียสระบบเขาจัดการไว้ไปหมดแล้วครับแล้วกูถามนิดนึงว่าที่มึงบอกว่าเก่งที่ปรึกษาเก่งอ่ะนะฮะมันโดนยุบไปกี่รอบแล้วครับ ที่ปรึกษาของพรรคส้มคืออะไรคือชัยธวัฒน์ที่เป็นเจ้าของนะฮะบกนิตยสารกาลาเดียวกันนะครับมันทำพรรคอนาคตใหม่โดนยุบด้วยคดีอะไรมันทำพรรคอนาพรรคก้าวไกลโดนยุบด้วยคดีอะไรนะฮะสิบสี่ล้านเสียงโดนถีบไปเป็นฝ่ายค้านมึงคิดว่าเป็นเรื่องปกติเหรอ นะฮะรอดจากคดีหุ้นสื่อไปโดนคดีล้มล้างการปกครองอันนี้ลากสี่สิบสี่สสมานะฮะยังไม่เชื่อมันเพราะอะไรนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะกูไม่ได้บอกว่ามึงต้องเชื่อกู นะครับเรื่องของมึงนะฮะกูบอกแล้วว่ากูเชื่อในจุดสูงสุดตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญปีหกสิบมาเนี่ย มันเคลียร์นักการเมืองไปกี่คนแล้ว นะครับแล้วกูก็เชื่อว่ารัฐธรรมนูญปีหกรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยไม่มีใครที่มันแก้ได้ยกเว้นมึงจะปฏิวัติ นะฮะซึ่งถ้าปฏิวัติมึงก็ต้องมีกำลังปัญญา กำลังทรัพย์และกำลังพลแต่ข้อแรกมึงก็ไม่มีแล้วคือกำลังปัญญา นะฮะแล้วขอบอกนะครับไอ้ที่มันแก้ได้เนี่ยก็เพราะเขายอมให้มึงแก้นะฮะยอมให้แก้หมายความว่าอะไรกบมโนเนี่ยบอกแก้ไม่ได้ก็ยอมให้แก้ก็คืออะไรเวลาเขาเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยนะครับบางสิ่งบางอย่างเขาก็เปิดช่องให้มึงแก้ได้ในข้อความในหมวดที่มันไม่ได้เป็นสาระกับประเทศชาติมากนักเขาก็ให้มึงแก้ได้ก็ถือว่ามึงจะได้ไปบอกประชาชนมึงว่าแก้แล้วนะเออนะครับเช่นนะฮะอะไรอ่ะใครด่ากันจากปรับ สองพัน ก็ปรับเป็น ห้าพัน แก้แล้วนะ ใครด่ากันนะฮะจากปรับ ห้าพัน ก็เหลือเป็นปรับเป็น สี่พันเก้าร้อย อะไรก็ว่ากันไป มันไม่มีแน่นอนในเรื่องการแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง หนึ่งหนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงไม่มีนะฮะส่วนมึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับเพราะที่ผ่านมากูไลฟ์มาสองปีเนี่ยนะครับกูก็เห็นความชิบหายที่เกิดขึ้นนะฮะจากพรรคส้มแล้วก็พรรคแดงตั้งแต่มึงจับมือกันประท้วงนะฮะมโนสมชื่อใช่ครับพี่นะครับมโนมาสองปีแล้วครับพี่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ลองไปตามดูย้อนหลังนะครับพี่นะฮะลองไปตามดูย้อนหลังดูวันที่นะครับนะแล้วจากนั้นก็มาไล่ข่าวทีละข่าวที่มันเกิดขึ้นหลังจากผมไลฟ์นะฮะพี่จะได้เห็นเองนะครับพี่จะได้เห็นนะฮะว่านะครับทำไมผมถึงอยู่ได้มาสองปี นะฮะเพราะนั้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศชาติของเรามันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญหรอกครับ นะฮะมันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญหรอกครับ แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมันจึงต้องเป็นธรรมชาติที่สุดธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติคือพวกพี่ไม่เข้าใจ นะการที่พวกพี่ไม่เข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แน่นอนครับกลยุทธ์ไหนที่คิดออกมาแล้วประชาชนเข้าใจไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดี การแสดงก็ต้องแสดงให้ถึงเพื่อเพื่อให้อะไรเพื่อให้มันกลบกลบนะฮะเขาเรียกว่ากลบความไม่เชื่อใจออก นะครับพี่ลองดูดีๆไล่เรียงเหตุการณ์ดูดีๆพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกไหม ในรัฐในยุคเดียวมีรัฐบาลถึงสามรัฐบาล พี่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมนะที่ลุงตู่รักศีลมากรักศีลจนเอาศีลกลับมาติดคุกให้เห็นเป็นขวัญตาได้ เกิดการด่าลุงตู่เยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นแต่พอลุงพอไอ้สินโดนจับปุ๊บนะฮะเออนะครับนิ่งเงียบไปเล่นเรื่องลุงตู่ขายชาติ กูบอกแล้วว่าคนพิเศษที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับนะฮะเป็นคนที่มักจะเป็นห่วงบ้านเมืองนะครับพอเป็นห่วงบ้านเมืองเนี่ยนะฮะก็สวัสดีพี่ก๊อตจินะฮะเป็นห่วงพอเป็นห่วงบ้านเมืองเนี่ยนะครับนะฮะก็ทำให้เราเนี่ยเครียดนะฮะบางคนก็เครียดมากถึงกับเป็นโรคซึมเศร้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องพูดอะไร นะแต่การพูดเนี่ยเราก็คิดมาแล้วนะครับว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรากลายเป็นคนบ้า นะฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้พอผมมาพูดปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่บอกว่ามึงดูหนังมากไปนั่นแหละดีแล้วครับเป็นระบบการป้องกันที่ที่ส้มมันก็ไม่ฟังผมนะฮะแดงมันก็ไม่ฟังผมนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสุดท้ายก็นำไปสู่การที่แดงก็ชิบหาย นะครับส้มชิบหายไปแล้วโดนยุบไปแล้วแดงก็ชิบหายนะฮะพ่อโดนจับลูกหล่นจากตำแหน่งพร้อมกับโดนประจานนะฮะเขาเรียกว่าจบแบบไม่สวยเลยจบแบบจบแบบแบบอับอายขายขี้หน้ามากๆเพราะล่าสุดก็ได้ข่าวว่าแพ้การเลือกตั้งไปอีกแล้ว ก็ไปคิดดูเอานะครับนะฮะว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับผมนะฮะผมอาจจะใช้คำว่าระบบนะฮะพี่อาจจะใช้คำว่าพระอินทร์บางคนอาจจะใช้คำว่าพระสยามเทวทิราชบางคนอาจจะใช้แล้วแต่ครับจะใช้อะไรก็ได้ครับนะฮะเออนะครับเอาตามที่สบายใจนะฮะเออจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ไม่ได้บังคับนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อผม นะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อผมนะฮะเพราะว่าผมก็บอกว่าให้ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนั่นแหละครับนะฮะก็จะเห็นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทำให้ พรรคส้มเองก็เหมือนกันเกิดภาพที่ไม่ดีเกิดภาพที่กลายเป็นว่าคนขายชาติคนไม่รักแผ่นดินคนเอื้อเขมรนะฮะขอบคุณมากครับบังลิศนะฮะขอบคุณมากนะครับผมนะสลามอะลัยกุมด้วยนะฮะ พี่บังลิศเป็นมุสลิมใช่ไหม นะครับผมก็ไม่อยากจะบอกว่าผมพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะฮะเพราะว่าไม่อยากจะพูดเลยว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับให้ให้เป็นสิ่งที่พูดไปเรื่อยแล้วกัน นะฮะเออนะครับส่วนใครจะมองว่าถูกหรือไม่ถูกยังไงนั้นสิแล้วแต่นะครับเพราะบางทีก็อาจจะพูดไม่ถูกนะฮะก็ต้องก็ต้องก็ต้องแล้วแต่นะครับไม่อยากจะไปบอกว่าตัวเองคือความจริงตัวเองคือความถูกต้องไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่คือความจริงนะฮะผมคือการมโนผมคือนะฮะความที่ เออช่างมันเถอะนะครับไปต่อด้วย นะฮะสวัสดีด้วยนะครับนะฮะพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนั่นแหละครับนะฮะพอมันเกิดภาพที่ไม่ดีแล้วมันใกล้เลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็ต้องพยายามหาแสงหาผลงานหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะก็เลยไปทะเลาะกับคุณกันจอมพลังนะฮะซึ่งบอกแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี อะไรนะครับแต่เรายอมรับและชื่นชมในบริบทของการช่วยเหลือสังคม นะฮะที่เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เขาเรียกว่าก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าเขาก็ช่วยเหลือสังคมทำนู่นทำนี่ต่างๆในทั้งบริบทของชาวบ้านนะฮะคืนความเป็นธรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในขณะเดียวกันก็มีคนบางคนที่ชอบไปกำหนดหน้าที่คนนู้นคนนี้แล้วก็ออกมาบอกคุณกันว่าคุณกันทำประโยชน์น้อยไปทั้งที่ตัวเองไม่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 เคยมีประโยชน์อะไรต่อสังคมเลย ตัวมึงเองเป็นถึงสสนะฮะแต่กลับทำสู้คุณกันจอมพลังไม่ได้แต่กลับเสือก นะครับไปกำหนดหน้าที่คนอื่นเยอะแยะมากมายพรรคส้มเป็นพรรคที่รู้จักหน้าที่ของทุกคนอย่างดีแต่ไม่เคยรู้จักหน้าที่ตัวเองเลยเวร รู้จักหน้าที่ทหารว่ามีหน้าที่ปกป้องประเทศไม่ได้ปกครองประเทศรู้จักหน้าที่รัฐบาลรู้จักหน้าที่หน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นแต่มึงไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองเลยครับ พอมีคนทวงถามถึงหน้าที่มึงมึงก็โยนบอกว่าไม่ใช่หน้าที่สส พอมีคนบี้ไปถึงมึงก็บอกว่าดิฉันมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะทำหรือไม่ทำอะไรนะฮะแต่นะครับพูดเองนะฮะพูดเองว่าอะไรพูดเองว่าผมไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาให้บริหารครับแล้วมึงจะไปสั่งเขาหาพระแสงง้าวอะไร นะฮะแม่งเป็นอย่างนี้มาตลอดเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะฮะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางกำหนดหน้าที่คนอื่นนะฮะทำ คือคือคือมึงรู้ดีไปหมดอะนะฮะแต่ตัวเองทำตัวปัญญาอ่อนแม่งไปวันๆ คือชีวิตพวกมึงอะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะของสมาชิกพรรคมึงอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกพรรคมึงเนี่ย นะครับถ้าไม่เล่นการเมืองเนี่ยนะครับอาชีพที่ยอดนิยมมากที่สุดก็คือโสเภณีเสรี นะฮะ หลายๆตัวในพรรคมึงเนี่ยนะครับที่มีแดกกันทุกวันนี้เนี่ยบ้างก็ค้ายาบ้างก็รีดไถบ้างก็อุ้มเรียกค่าไถ่นะฮะบ้างก็ขอรับเงินบริจาคตอนทำม็อบนะฮะบ้างก็อะไรนะครับไปเป็นมาเฟีย นะฮะหลอกตุ๋นเงินคนบางทีก็ขอรับบริจาคเงินเข้าพรรค